พรวนเพลิน Learn and Play.
สวัสดีค่ะ วันนี้พรวนเพลินจะมาชวนทำ Lip Balm จากผลฟักข้าวกันนะคะ สีที่ได้ก็จะเป็นสีจากธรรมชาติของผลฟักข้าวเลยค่ะ ก็จะต้องใช้ผลฟักข้าวที่สุก เพราะเนื้อด้านในจะเป็นเนื้อสีส้มแดงค่ะ ส่วนเมล็ดนำไปล้างแล้วตากแห้งเพื่อนำไปเพาะต่อนะคะ เราจะนำแต่เนื้อฟักข้าวมายีกับน้ำเพื่อให้ได้สี ส้มแดงแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะใช้วิธีตุ๋นนะคะ โดยการนำหม้อตั้งน้ำ แล้วนำภาชนะที่ทนความร้อน เช่น แก้วทนความร้อนนะคะ วางลงไป แล้วก็ใส่ ตัวเชียบัตเตอร์ค่ะ รอบนี้เราจะใช้ shea butter เป็น base นะคะ ใช้ shea butter ในการทำครั้งนี้น้ำหนักที่ 100 กรัมค่ะ และใช้ ตัวน้ำฟักข้าวอยู่ที่ 150 กรัมค่ะ ฟักข้าวนอกจากจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูง ยังสามารถช่วยในการชะลอวัย ป้องกันการเกิดริ้วรอย และปกป้องผิวจากแสงแดดด้วยค่ะ จะให้เด็กๆใช้ก็สบายใจได้เลยค่ะ นำเชียบัตเตอร์ลงในโถแก้วทนความร้อนนะคะ เพื่อละลาย หลังจากนั้นเมื่อละลายเสร็จแล้ว ตัก น้ำฟักข้าวใส่ลงไปนะคะ พยายามคนให้เข้ากันขั้นตอนนี้จะใช้เวลาค่อนข้างนานค่ะ กว่าสีจะเข้ากันกับตัวน้ำมันนะคะ ต้นฟักข้าวเป็นพันไม้ล้มลุก เป็นไม้เถาเลื้อย มีมือเกาะคล้ายกับตำลึง ชอบแสงแดด เลื้อยได้ทั้งบนพื้น บนต้นไม้ บนรั้ว บนหลังคา เพื่อนๆหามาปลูกไว้ที่บ้านกันได้เลยนะคะ เพราะทั้งเมล็ด ใบ ราก ผล มีประโยชน์หมดเลยค่ะ มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ การนำเมล็ดฟักข้าวมาใช้จะต้องคั่วหรือต้มให้สุกก่อนนะคะ เพราะว่าในเมล็ดมีพิษค่ะ ลิปบาล์มของเราก็คนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ หลังจากนั้น ปล่อยให้อุณหภูมิลดลง แล้วค่อยเทใส่บรรจุภัณฑ์กันค่ะ เท่านี้เพื่อนๆก็จะได้ลิปบาล์มที่มีส่วนผสม จากธรรมชาตินะคะ สามารถให้ เด็กๆใช้ได้เลยค่ะ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวน้อย ซื้อลิปบาล์มที่เป็นของเล่นมาทา ปรากฏว่าแพ้ค่ะ ปากเป็นแผล ตลับนี้เสร็จก็โดนคนจองเลยค่ะ